วันนี้ทักทายคุณผู้ชมค่ะ ที่รับชมทั้งประเทศไทยและคนไทยในต่างแดนค่ะ ไกด์แพทช่วยเหลือร้านค้าพันธมิตร แล้วก็แม่ค้าตลาดนัดผ้าไหม หรือว่าจากกี่ทอลงช่องนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งในราคาเบาที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะรำ เพราะฉะนั้นจะบอกคุณผู้ชมว่าอยากจะบอกค่ะว่าถ้ามาไม่ได้ไกด์แพทช่วยเหลือคุณผู้ชมได้ทั้งนั้นเลย คลิปนี้นะคะเป็นกลุ่มบ้านไทรตำบลจรพัฒน์ศรีขอรภูมิที่คุณยายและก็ลูกสาวได้ทอผ้าไหมเกินสีธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ ไกด์แพทจะใส่ในหุ่นอีกทีนะคะ อันนี้จะเป็น ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ ย้อมจาก ไม้แก่นฝาง แล้วก็นี่เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่ง แล้วก็มีเขียว เป็นใบขี้เหล็ก แล้วก็เหลืองก็จะเป็นแก่นขนุนนะคะ อันนี้คือ เบอร์หนึ่งสำหรับลาย อ่าอย่างวะ <laughs> ลายดอกชบานะคะ ดอกชบา เดี๋ยวจะให้ดูในคลิปเต็มๆนี้นะคะ จับใส่หุ่นสำหรับเบอร์หนึ่งนะ คุณผู้ชมจะได้ เอฟได้ถูกนะอ่าแล้วก็ นี่นะคะ อืมเบอร์สองค่ะ เบอร์สองเป็นลายโฮ นะคะ สีธรรมชาติก็คือไม้แก่นฝางจะได้สีแดง แล้วก็สีเหลืองก็แก่นขนุน แล้วก็ใบขี้เหล็กจะได้สีเขียวนะคะ นี่ค่ะ ผืนนี้นะคะ ในคลิปนี้ไกด์แพทเหมาจ่ายในราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อาบน้ำยาส่งฟรีทั่วไทยนะคะ เบอร์สองนี้ มีสองผืนนะคะ เป็นลูกคุณยายทอ สวยมาก เอ๊ะ มีคนถามใช่ไหม ไม่ชอบลูกช้างอ่ะได้ไหม คนสุรินทร์เขานิยมนะคะ อันนี้คือเบอร์สองนะ เบอร์สองแต่มีสองผืนให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้ง นี่ไงเหมือนกันเด๊ะเลยของคุณลูกสาวคุณยายสุพรนะคะ นี่คือเบอร์สองอ่า ต่อไป เป็นเบอร์สามนะคะ เป็นเบอร์สาม อ่า เป็นลายนาคน้อยนะคะ คุณย่าคุณยายท่านใดสนใจนะคะ เป็นลายโบราณ อย่างที่บอกว่าใช้ไม้แก่นฝางได้สีแดง สีเหลืองแก่นขนุน สีเขียวอ่อนเข้มแบบเหมือนกับขี้ม้านี่ก็จะเป็นทำอ่าไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไรนะ มัดย้อม อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ เขาเรียกว่า ใบขี้เหล็กจะได้สีเขียวนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายนาคน้อยทอด้วยคุณยายสุพรนะคะ มีเชิงบนเชิงล่าง เป็น เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไร ดอกพิกุลนะคะ นี่คือเบอร์สาม ลายนาคน้อย เดี๋ยวจะให้ชมในกล้องอีกที คุณผู้ชมจะได้เห็นใกล้ๆนะคะ อันนี้แกแพท ให้ชมตัวอย่าง อ่า แล้วก็นี่เบอร์สามใช่ไหมคะ ต่อไป เป็นเบอร์สี่นะคะ คือลายตะขอเป็นลายโบราณนะคะ ย้อมจากไม้แก่นฝางหูแบบสีสดมาก แล้วก็มีเชิงล่างเป็น บายสีนะคะ นี่ ทั้งหมดนี้มีหน้านางชายครุยนะคะ นี่คือรูปตะขอแก้แพทจะให้ชมแค่นี้ และเราจะจับใส่คนให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งนะคะ ใครเร็วก็ได้ไปเนาะ เพราะฉะนั้น อยากได้ผืนไหน อันนี้เบอร์สี่อ่า เบอร์สามลายนะ <laughs> เอาไหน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 เอาสักอย่างที่ เบอร์อะไรเนี่ยไม่รู้ละตอนนี้เดี๋ยวให้ตัดต่อแล้วชมในเอ่อเขาเรียกอะไรนะใส่หุ่นและจะเห็นลายชัดๆ คุณผู้ชมจะได้เอฟมาถูกนะคะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แค่กดถูกใจแล้วก็บอกในใต้คอมเมนต์ว่ารับชมจากจังหวัดอะไร ไก่แพทจะได้มีกำลังใจ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อย่าลืมเอฟมาด้วยนะจ๊ะ ลายดอกชบางานทอของลูกสาวคุณยายสุพลนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมสำหรับลายดอกชบา อย่างที่บอกเขาว่า ให้ราคาพิเศษสำหรับแฟนคลับนะคะ นี่คือการย้อมจากไม้แก่นฝาง จะได้สีแบบนี้ แล้วก็เหลืองก็คือแก่นขนุน แล้วก็ ใบขี้เหล็กนะคะ การมัดหมี่ ไม่ง่าย การย้อมก็ไม่ง่าย เพราะว่าย้อมแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับผืนนี้รอคุณผู้ชมเป็นเจ้าของค่ะ สวยไหม ราคาเบามากเลยค่ะคุณผู้ชม อีกมุมหนึ่งค่ะ อีกมุมหนึ่งของลาย ดอกชบานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สีจะเป็นผ้าไหมจะเป็นโทนสีตามในกล้องแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมชอบแบบไหน ตัดสินใจในราคาเบาที่สุดเพื่อช่วยเหลือทุกคนนะคะ ให้ได้ใส่คุณผู้ชมช้อปปิ้งมาสุรินทร์ไม่ได้แกแพทก็อำนวยความสะดวกแล้วไงจ๊ะ ทักกันมาได้เลยนะคะ ติ้งนองติ้งนอง ม่ามบองามบอผ้าไหมสุรินทร์เนี่ย ต่อไปย้อมสีธรรมชาติสามตะกอ ลายโฮค่ะ เป็นลายโบราณ แล้วก็อย่างที่บอกว่าคนสุรินทร์เนาะ คนสุรินทร์ก็คืออย่างนี้ค่ะ คนสุรินทร์ต้องมีเชิงช้าง <laughs> บางคนบอกว่าไม่ชอบคนสุรินทร์เขาทอขายให้คนสุรินทร์นะคะ แต่ตอนนี้ไกด์แพทนำมาโพสต์ลงช่อง YouTube มีบางท่านบอกว่าอยากได้แต่ว่าไม่มีช้างได้ไหม เดี๋ยวจะได้ไปบอกฝากบอกคุณย่าคุณยายเนาะ ว่าทอ ไม่ต้องมีเชิงช้างก็ได้ <laughs> อ่านี่สวยไหมคะ สวยมาก นี่คือสามตะกอ อย่างที่บอกว่าใช้ไม้แก่นฝาง ใช้ใบขี้เหล็ก ใช้ แก่นขนุน ถึงได้ออกเป็นสีแบบนี้นะคะ ให้ชมแบบใกล้ๆ นี่ฮะ สวยมีอยู่ ค่ะมาดูค่ะอยู่กับหุ่น ก็จะสวยแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจ ทักมานะคะเป็นงานทอคุณภาพมัดหมี่ ผ้าไหมมัดหมี่นะคะนี่ค่ะ มีสองผืนนะคะบอกไว้เลยว่าใครมาไวได้ไวเนี่ยค่ะ ลายโฮนะคะเป็น ลายโบราณแล้วก็ทอ สวยนะคะไม่ได้ทอง่ายนะมีการทอแบบสลับซับซ้อนราคาในคลิปนี้เท่ากันหมด นะคะสนใจทักมาอา บอกเลยว่ามีสองผืนยังไงคะสองผืน นี่นะคะ เพราะฉะนั้น ให้ไวให้ไวเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ เป็นลายนาคน้อยเป็นลายโบราณงานทอจากคุณยายสุพวนนะคะ ก็คือสี สีแดงแล้วหมัก จะเป็นชมพูแบบนี้ ให้คุณผู้ชมดูลายนะคะ นี่คือลายนาคน้อยนะคะลายนาคน้อย นี่คือลายนาคน้อยนะคะ อืมสวยไหม นี่นะคะลายนาคน้อย แล้วก็มีหน้านางให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้ง สีจะเป็น ออกแบบนี้นะคะ อ่าสนใจทักมาได้ราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไกด์แพทย์จะมีน้ำใจให้คุณยายผืนละหนึ่งร้อยนะคะ บอกแล้วว่าไม่ได้ต้องการแสวงกำไรในการทำช่องให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งมีโอกาสได้ซื้อผ้าไหมสุรินทร์นะคะ นี่สวยไหม ให้ชมอยู่ในหุ่นนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่นุ่งหน้านาง นุ่งแบบซ่อนไว้นะคะจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะฝีมือคุณยายสุพวนนะ สำหรับเบอร์หนึ่งนี้นะคะ ย้อมสีธรรมชาติผลงานการทอของคุณยายสุพวนนะคะ เห็นไหมคะว่ามันสวยมากเลย นี่ย้อมจากไม้แก่นฝางแล้วก็ ใบขี้เหล็กแล้วก็แก่นขนุนนะคะ นี่คือผ้าไหม ที่ทอมือของคุณยายใช้กี่โบราณนะคะคุณยายจะทอสะสมไว้นี่คือลายตะขอเห็นตัวเองไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจราคาพิเศษ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เชิงบนเชิงล่างเป็นบายสีนะคะ คุณผู้ชมดูสักก่อน สวยไหมคะงานทอคุณยายสุพวน สุดยอดไหมคะ กดถูกใจให้นำค่ะเด้อ เบิ่งซื่อๆนะคะ แล้วก็มีหน้านางแบบนี้นะ มีหน้านางแล้วมีชายครุย เป็นผ้าคลุมไหล่ชั้นดีได้เลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมบอกว่า อยากได้แต่ว่าไม่ชอบครุยก็ตัดครุยทิ้งแต่ครุยเขาจะทำเสร็จนี่ ไม่ง่ายนะคะการทำครุย อันนี้หน้านาง สวยไหมคะ นี่คืองานทอ คุณภาพจ้า ราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืม บ้าน ที่โบราณนะคะใหญ่เวอร์
ตีแรงๆมันจะได้
นั่นแหละ
ผ้าผ้ามันจะได้ไม่
อ่าถูกใจไหมคะ อย่าลืมเอฟกันมานะคะ งานทอคุณภาพจากคุณยายสุพลแล้วก็ลูกสาวในราคาเบามากน้ำจิ้มนะคะ ถ้าชมเฉยๆก็ทำอย่างนี้ค่ะ กดถูกใจในคลิปนี้ อันนี้เขาบอกว่าเบอร์ถูกใจค่ะ จังสี่คือมักไก่แพทมักหลายค่ะ ขอบคุณที่สุดเลยไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย